ปวดข้อนิ้วมือ
ค่ะ
โอเค
นิ้วมือบวม กำมือไม่สุด
เป็นเลือดลมไหลเวียนไม่ดีนะคะ เลือดลมติดขัด ปกติร่างกายของคนเรานะ ถ้ามันเลือดลมไหลเวียนดีเนี่ย มันจะโล่ง มันจะโปร่งสบาย เลือดมันจะไปเลี้ยงส่วนปลายประสาทได้เนี่ยค่ะ เลี้ยงจากหัวใจไปปลายมือปลายเท้า ไม่มีอาการติดขัด นิ้วบวมใช่ไหมคะ อาจจะติดตรงคอบ่าไหล่นะคะ เลือดมันไปเลี้ยง อาจจะติดตรงไหล่ หรืออาจจะติดตรงข้อตรงนี้ หรืออาจจะติดตรงข้อตรงนี้ ลองกดๆ ดูว่ามีลักษณะก้อนแข็งๆ เหนียวๆ ไหม หรือตรงแขนนะคะ แห้งไหมหรือลีบไหม ถ้าลีบเนี่ยไปนวดเลย ถ้าลีบแบนอย่างเงี้ยค่ะ หนังติดกระดูกอะ คือไปนวด ลูกประคบมาประคบเองก็ได้นะคะ หรือใช้การแช่มือแช่เท้าบ่อยๆ หน่อย ให้เลือดมันไหลเวียนดี แต่ยังไงอะต้องคลายทั้งตัวอยู่ดี ถ้าคลายทั้งตัวปุ๊บ กล้ามเนื้อนะคะ มันจะฟู มันจะคลายออก พอมันคลายตัวออกปุ๊บอะ ถ้าเรากินอาหารเข้าไป มันจะไปเลี้ยงปลายประสาทได้ หรือว่ากินอะไรอะ คือเหมือนตอนเนี้ยของเสียมันกระจุกอยู่ที่ข้อมือ กินอะไรเข้าไป มันไปก็จริงนะคะ แต่มันกลับไม่ได้ ของเสียมันก็กระจุกอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เหมือนมันถ่ายเทไปแล้วก็กลับไม่ได้ มันต้องกลับไปฟอกเลือดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีแก้ง่ายๆ คือไปนวดทั้งตัวก่อน แล้วพยายามนวดที่นิ้วมือบ่อยๆ ให้เลือดมันคลาย พอคลายตัวเสร็จแล้วนะคะ ใช้ภู่หลานในการกระแทกพิษกระทุ้งพิษออกได้นะคะ ทั้งชาทั้งแคปเลย ถ้าชามันจะเป็นตัวคล้ายๆ เปิดอะค่ะ เปิดเส้นเลือดให้มันโล่งมันโปร่งนะคะ ล้างของเสีย ทำความสะอาดชะล้างหลอดเลือด เส้นเลือดให้มันไม่มีแบบพวกหินปูนไขมันเกาะอยู่ เลือดมันไหลเวียนดี มันก็จะโล่งโปร่งนะคะ อาการมือบวมอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆ หาย แคปเนี่ยมันเป็นตัวเสริม ถามว่าเอามาใช้อะไร เป็นตัวกัดพิษ ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะแรงนะคะ ดังนั้นต้องกินชาอ่อนๆ ไปก่อน หรือว่าเริ่มแรกอะ ถ้าใครจะกินตัวนี้ตัวเดียวไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเปิดเลือดก่อน ต้องใช้ชาในการเปิด แล้วแคปกินเสริมเข้าไป ไม่ต้องกินทุกวัน 2-3 วันกินครั้งก็ได้ เพื่อให้มันไปกัดหินปูน กัดของเสีย กัดยูริกที่เกาะตามนิ้วตามหนัง บางคนมีของเสียเยอะนะ กินแคปเข้าไปอะ ปวดกระดูกตามตัวนะคะ อันนี้คือลักษณะของพิษสูง ถามว่าปวดแล้วทำไง ก็หยุดกิน ถ้ากินไม่ได้ก็ต้องถอยก่อนนะคะ เอาชาไปเปิดก่อน แล้วกินแบบแคปซูลสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตามนี้เจ้า